โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมผมอปกพีไก่ที่เคยนะครับวันนี้คุณอยู่ผมเกม Zenless Zone Zero ได้เองนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครธาตุที่มีน้อยน้อยนะครับใน patch นะนะจนยังเอาพูดจริงๆคือตอนนี้มา หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมเราไม่รู้ว่าอีก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก อะไรกว่าจะขึ้น สองจุดศูนย์ นะคือตัวละครธาตุนี่คือมีน้อยมากเลยนะครับก็คือตัวละครธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยเราจะมีอยู่ที่หนึ่งตัวสองตัวนะครับแล้วก็มีไลเคออนอีกตัวเป็นสามตัวนะครับแล้วก็มิยาบิที่กำลังจะมาเป็นสี่ตัวละครนะครับ <laughs> นะครับมันเป็นตัวละครที่มีแบบว่าความ unique จริงๆนะครับผมคิดว่าธาตุนี้น่าจะเป็นธาตุที่โกงที่สุดหรือเปล่านะครับมันก็เลยทำให้มี จำนวน agent ที่เป็นตัวธาตุของน้ำแข็งเนี่ยน้อยนะครับทีนี้มันก็เกิดข้อสงสัยครับว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าในส่วนของเอลเลนที่เป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยในตัวของมิยาบิเนี่ยเข้ามาเนี่ยครับจะเข้ามาแทนที่ในตัวของเอลเลนหรือเปล่านะครับพูดง่ายๆก็คือคนที่มีเอลเลนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเอลเลนมันตกงานหรือเปล่าหรือว่าน้องหลามมันจะดูเก่งน้อยลงไหมเออถ้าเกิดสมมติว่าเจอมิยาบิเข้าไปอย่างเงี้ย
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม หรือ ไลน์ at golden เติมเกม ดอท คอม แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
ในความรู้สึกของผมนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูแกะ skill ของตัวของอ่า ตัวของเอลเลนเลยนะเราแกะ skill แบบง่ายๆเลยแล้วเอามาเปรียบเทียบดูนะครับก็คืออ่ะความสามารถจริงๆของเอลเลนเนี่ยเอลเลนเนี่ยเขามีความสามารถในการ ระเบิด critical นะครับก็คือจริงๆแล้วคือ ทุกคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยเอลเลนเป็นธาตุน้ำแข็งก็เลยแบบว่าต้องดึงประสิทธิภาพด้านการโจมตีน้ำแข็งขึ้นมาสูงขึ้นหรือเปล่านะครับจริงๆมันไม่ใช่นะครับด้วยความที่ดูจาก passive ของเธอนะครับดูจาก passive น้องหลามนะการพุ่งโจมตีของเอลเลนนะครับการตัดท่าชาร์จพลังหรืออะไรต่างๆนะครับมันจะทำให้ crit damage ของท่าเนี่ยเพิ่มขึ้น แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยคือจุดที่มันเป็นทำให้น้องหลามเนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้แรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า stat หลักของน้องหลามส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องการ crit rate นะครับเพราะว่า crit damage เนี่ยจะบวกจาก passive อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย crit rate เนี่ยน้องหลามเนี่ยต้องการประมาณแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆขึ้นไปเลยนะ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับถ้าเกิดทำได้นี่ก็คือแบบแจ่มเลยนะครับทีนี้พอเรามารู้ถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย อ่ะมันทำไมมันถึงสัมพันธ์กับความเสียหายน้ำแข็งนะครับเนื่องจากการโจมตีพวก Fresh Freeze Taming เนี่ย Fresh Freeze Taming นะครับ Fresh Freeze Charge เนี่ยพวกนี้นะครับเป็นความเสียหายน้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมีความเสียหายน้ำแข็งเป็นตัวคูณนะครับสูงเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้ท่านี้ที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยบวกการโจมตีของท่าน้ำแข็งไปด้วยจากความสามารถเพิ่มเติมนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเอลเลนสร้างความเสียหายน้ำแข็งขึ้นมานะครับความเสียหายน้ำแข็งเนี่ยจะสร้างเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับ ซ้อนได้สูงสุด สิบ ชั้นนะครับ ก็คือจะได้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณ damage กับ Attack อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เป็นความเสียหายธาตุน้ำแข็งปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอาไปรวมกับ cri damage คูณเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะกลายเป็นความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับในตัวของ cri rate ที่เรามีด้วยนะครับ cri rate เอ้ยไม่ใช่ cri rate cri damage ที่เรามีด้วยนะครับ มันก็จะทำให้รุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจหลักของตัวของเอลเลนเนี่ย เอลเลนเนี่ยเขาสร้างความเขาเรียกว่าสร้างความเสียหายจาก critical เป็นหลักนะครับ ก็คือแบบมันรุนแรงและมันโจมตีแรงอ่ามันถึงได้ชื่อว่าโจมตีรุนแรงนะครับ เพราะว่า critical damage มันหนักมากนะครับ เพราะว่าการ cri แต่ละทีจากท่าบางท่าเนี่ยบางทีระเบิดไปถึง หนึ่งแสน สองแสน ได้จากการโจมตีธรรมดาเลยนะ เออ การโจมตีธรรมดาด้วยแบบปิดขั้นห้าอย่างเงี้ยระเบิดแบบ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น อย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็มาจากค่า skill หลักหรือ passive นั่นเองนะครับ ทีนี้ <coughs> พอเรามาพูดถึงในตัวของมิยาบิ อ่ะ พอเรามาพูดถึงในส่วนของมิยาบิ ตัวของมิยาบิเองเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนตัวของเอลเลนนะครับ คือเอลเลนเนี่ยมีความสามารถในการก็คือเราต้อง build build up ในส่วนของตัวของ cri rate ขึ้นมานะครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของเอลเลนนะครับ ทีนี้พอเรามาเปรียบเทียบกับตัวของมิยาบิเนี่ย ความสิ่งที่มิยาบิเขาต้องการนะครับ มิยาบิเขาต้องการค่า attack นะครับ attack และก็ต้องการการควบคุม anomaly นะครับ แล้วก็ cri damage อืมต้องการประมาณสาม สามอย่างนี้นะครับ เพราะว่า cri rate ของน้องมิยาบิ เออ จะเรียกน้องหลามเฉย อ่า cri rate ของมิยาบินะครับ เขาสามารถ build up ได้จากการที่เราใช้การควบคุม anomaly ครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีการควบคุม anomaly ที่สูงถูกไหมครับ ทำให้ monster เนี่ยติดน้ำแข็งบ่อยขึ้น หรือติดธาตุน้ำแข็งบ่อยขึ้นนะครับ การระเบิด การที่ monster ติดธาตุน้ำแข็งนะครับ มันจะทำให้ cri rate ของตัวมิยาบิเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะทำให้ Attack เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ซึ่งอันนี้ในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือปัจจุบันจาก leak เนี่ยเขาพูดมาประมาณนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะมีการ nerf ลงมาหรือเปล่านะครับ ก็คือเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้การที่เรา build ในส่วนของ cri damage เพิ่มขึ้นมา ก็จะทำให้ cri rate มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในส่วนของมิยาบินะ อันนี้คือส่วนของมิยาบิ ส่วนการควบคุม anomaly มีผลยังไงกับตัวของมิยาบิครับ มิยาบิเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ไม่ได้เน้น cri สักเท่าไหร่หรอกครับ คือเขาเน้นจากการระเบิดจากการติดสถานะพิเศษของ monster นะครับ ก็คือติด Ice Flame นะครับ ติด Ice Flame และก็ระเบิดออกมาเป็น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าไง พอมันติด พอมันติด พอศัตรูติดน้ำแข็งก็จะติดสถานะ Frostbite นะครับ พอติด Frostbite แล้วก็ scatter ออกมานะครับ เป็น เป็น flame เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ชื่อท่าเป็นพิเศษอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากพวกธาตุน้ำแข็งปกตินะครับ เวลาแตกออกมาจะเป็น scatter นะครับ พอเป็นตัวของมิยาบิเนี่ย พอมันแตกออกเป็นสถานะพิเศษ มันจะเป็น break break Ice Flame สถานะพิเศษขึ้นมานะครับ มันจะสร้างความเสียหายคูณ สองพัน damage นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเสียหายที่ เออเขาเรียกว่าความเสียหายความเสียหายที่มิยาบิทำได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการทำปฏิกิริยาธาตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันซึ่งมันคนละขั้วกับตัวของเอลเลนเลยนะวิธีการเล่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากนะครับตัวของเอลเลนเนี่ยจะดูมีอิสระในการโจมตีมากกว่านะครับก็คือเราแค่วิ่งหลบแล้วก็โจมตีวิ่งหลบโจมตีแต่ว่าในตัวของมิยาบิเนี่ยคือเน้นทำยังไงก็ได้แปะธาตุน้ำแข็งให้ได้ไวที่สุดนะครับแปะธาตุน้ำแข็งให้ได้ไวที่สุดให้ศัตรูติดอ่า frost Frostburn นะครับติด Frostburn แล้วก็ติดอ่าอ่าเขาเรียกว่า อ่า Frostbite นะครับติด Frostbite นะครับแล้วก็ระเบิด Frostbite ออกนะครับเป็น break break Ice Flame ออกมาเป็นสร้างความเสียหายแบบมันจะเป็นประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสองตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันไปคนละทางคนละแนวเลยแล้วแต่คนชอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความเสียหายหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าตัวของเอลเลนเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ตกงานนะครับเพราะว่าการสร้างความเสียหายของเอลเลนสร้างได้ง่ายกว่าที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าเงื่อนไขในการสร้างเนี่ยมันง่ายกว่าตัวของมิยาบินะแต่ถามว่า มันง่ายกว่าเนี่ยมันคือง่ายในรูปแบบการโจมตีธรรมดานะครับด้วยความที่ เอ่อเป็นสายคนละสายนะครับเพราะว่าตัวของ เอลเลนเนี่ยเขาเป็นโจมตีรุนแรงเนาะเพราะฉะนั้นการโจมตีปกติของเขาเนี่ยมันจะรุนแรงแล้วก็การใช้ท่าหรือการใช้ skill ธาตุนะครับจะรุนแรงกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวมิยาบิที่จะต้องทำการแปะธาตุเพื่อสร้างความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรเอาผมผมพูดจริงๆคือมิยาบิเนี่ยก็จะให้ความให้ความ คล้ายคลึงกับเจนโดนะครับเจนโดเนี่ยก็คือแบบ Assault มันติด cri ใช่ไหมก็คือแปะให้มันติด Assault นะครับเพื่อระเบิดจู่โจมเป็น critical อ่าก็คือระเบิด Assault เป็น critical นั่นแหละเอ่อแปะกายภาพนั่นแหละนะครับ เออผมพูดงงไหมไม่งงใช่ไหมก็คือแปะกายภาพให้มันติดจู่โจมนะครับเพื่อระเบิดจู่โจมติด critical อ่าซึ่งไอตัวของมิยาบิเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือ เราไปแปะให้มันติดสถานะพิเศษ แล้วก็ระเบิดสถานะพิเศษออกมานะครับเพื่อเป็นความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างกับเอลเลนเพราะฉะนั้นเอลเลนไม่ตกงานนะครับก็คือมันจะเป็นทีมคนละแบบนะครับซึ่งช่วงนี้ meta เนี่ยมันเป็น meta ของ Anomaly อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าสู่ยุคของการโจมตีรุนแรงที่เป็น meta เมื่อไหร่นะครับมีการปรับ patch ขึ้นมาให้โจมตีรุนแรงมีความสามารถมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยศักยภาพของเอลเลนก็จะโดดเด่นมากขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าอนาคตเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน meta อยู่แล้วนะครับมีตัวละครเข้ามาปรับแปลงแบบเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือเข้ามาเพิ่มเติมอะไรมี support อะไรบางตัวที่ทำให้พวกจู่โจมมันเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรอดูในอนาคตเนาะอันนี้ก็เป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเปรียบเทียบความแตกต่างให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมสรุปให้ฟังเลยก็คือ ตัวของเอลเลนกับตัวของมิยาบิเนี่ยแตกต่างการทำโดยสิ้นเชิง แต่ว่าอิง critical คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าการสร้างความเสียหายจะแตกต่างกันจากเอลเลนเนี่ยที่พึ่ง crit rate ของตัวเองเพื่อสร้าง crit damage ที่สูงขึ้นนะครับส่วนของมิยาบิเนี่ยเขาจะทำยังไงก็ได้ให้แปะธาตุมากที่สุดนะครับแปะธาตุได้มันก็จะทำให้ crit rate เพิ่มขึ้น การโจมตีรุนแรงขึ้น แล้วก็ระเบิด scatter ออกมาได้รุนแรงมากขึ้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของ สองตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าคนที่มีเอลเลนแล้วเอลเลนจะตกงานนะแต่ว่าถ้าเรื่องความ เขาเรียกความอลังการยังไงก็ต้องให้มิยาบินะครับเพราะว่ามิยาบิท่าเขาอลังการจริง นะครับท่าเขาอลังการจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากเปิดนะครับก็เอาใจช่วยนะครับสู้ๆนะครับวันนี้ผมก็คงมาพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปแล้วกันสวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ